ตอนที่ดูฮายาเตะทุกครั้งน่ะ เปิดไฟให้สว่าง แล้วก็นั่งให้ห่างๆทีวีนะครับ
รู้ไหม
หือ อยู่ๆก็กลายเป็นฤดูใบไม้ผลิซะแล้วแฮะ รู้สึกเหมือนอยู่ๆฤดูมันก็เปลี่ยนเองยังไงไม่รู้แล้วก็ขาใจเหมือนเป็นความตั้งใจของใครบางคนยังกับหัตถ์พระเจ้าเลยอะ
แล้วเป็นไงล่ะเริ่มชินกับคฤหาสน์นี้หรือยังล่ะหือ
เป็นเสือนะอย่าชวนฝอยตั้งแต่ขึ้นต้นตอนเด้เดี๋ยวพวกคุณนี้ทั้งหลายแหละที่จะพึ่งดูก็สับสนแย่หรอก
ก็ช่างหัวพวกนั้นสิไปแคร์คุณหนูๆดีกว่านะว่าแต่มันมีปัญหานักหรือไงฉันน่ะมีใบอนุญาตสร้างบ้านชั้นสองกับช่างซ่อมหม้อน้ำด้วยนะ
สร้างบ้านเหรอ
โอ้แต่เรื่องที่ฉันพูดได้นะอย่าไปบอกพวกคุณหนูซะละเพราะว่าอย่างน้อยฉันก็ระดับเดียวกับโปเกนั่นนะพิการที่อยู่มาเกือบ10 ปีไง image มาสำคัญนะ image นะ
เป็นตัวประกอบแท้ๆหรือจะวางมาดเป็นมาสคอตเชียวเหรอ คงไม่คิดว่าตัวเองมีปัญญาสร้างรายได้ร่วมหมื่นล้านเยนหรอกนะ
ชะนะนี่แกเห็นฉันเป็นตัวประกอบตรงไหนไม่ทราบเนี่ย
เอ๊ะ
ถึงเห็นเป็นแบบนี้แต่ฉันน่ะติดอันดับ 12 ของตารางสำรวจความนิยมของการ์ตูนรายสัปดาห์เลยนะเฟ้ยขนาดแจกลายเซ็นที่นาโกย่าตัวละครที่ถูก request ให้วาดลงกระดาษสีคนสุดท้ายก็ฉันนะฟังดิเฮ้ย
เอ๊ะคุณหนูนี่นากำลังจะไปไหนนะแปลกจังเลยแฮะ
ช่วยรอฉันก่อนนะ ฉันจะกลับมาแน่นอน เพราะที่จริงฉันเองก็ไม่อยากไปเหมือนกันนะ
สุดท้ายแล้วคุณหนูจะไปที่ใด
แถมยังมีแฟนๆอีกเพียบเลยนะเฟ้ยรู้ไหมล่ะเนี่ยฮะฟังหน่อยดิ
ฮายาเตะและนากิ หรือนี่คือชะตาแห่งการพลัดพราก พ่อบ้านพวกเขาคือผู้รับใช้ พ่อบ้านพวกเขาคือผู้อุทิศตน พ่อบ้านพวกเขาคือผู้พิทักษ์ซึ่งดูแลการใช้ชีวิตของผู้เป็นนาย ถูกแล้ว นี่คือสุดยอดเรื่องราวบูล้างผลาญของเด็กหนุ่มที่เอาชีวิตเข้าแลกเพื่อสาวน้อยผู้หนึ่งนั่นเอง
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้พ่อบ้านเงินกู้อย่าทำเป็นเมินตูนะไฟเบือกเอ้ย
ฮายาเตะพ่อบ้านประจันบาน
運命に負けてしゃがみ込むなんてつまんないよ、それじゃかっこ悪いよ。嘘から出た誠、後悔はきっと身から出た錆絶対なんてばなる大きな波紋に飲み込まれてく体波に任せれば勘違いの夢的外れの期待強く思えばいつかつかめるさ。大地蹴り上げ走り出そう気ままに舞う風のごとく。
ตอนภารกิจครั้งแรกนี่สเน็กพูดไม่มีใครตอบเลยเปลี่ยน
แย่ซะแล้วสิคะเนี่ย
คุณมาเรีย
เอ๊ะ
ดูเหมือนคุณหนูจะออกไปข้างนอกนี่ครับ
จะไปไหนล่ะ ก็โรงเรียนไงคะ
เอ๊ะ
ไม่เห็นต้องตกใจขนาดนั้นเลยนี่คะ เพราะดูยังไงเธอก็อยู่ช่วงวัยนั้นนี่นา
เปล่าครับก็แค่ตั้งแต่ที่ผมมาที่นี่นะ
ฮะ
ผมก็นึกว่าที่นี่จะจ้างอาจารย์มาสอนถึงคฤหาสน์ซะอีกอะ
ไม่ละค่ะ เด็กคนนั้นเนี่ยจะว่ายังไงดีนะ เป็นประเภทนั้นนะคะ
ฮิคิโคโมริเหรอ
เออ นี่ก็กลางเมษาแล้วใช่ไหมคะ โรงเรียนก็เลยติดต่อมาว่าให้ไปโรงเรียนบ้างนะคะ
แล้วโรงเรียนที่คุณหนูเรียนอยู่เนี่ย
ก็โรงเรียนฮาคุโอนะคะ
หาคุโอเหรอหาคุโอเนี่ยเป็นโรงเรียนชื่อดังที่มีแต่คนที่มีเงินแถมครบวงจรไม่ใช่เหรอครับ
ก็เด็กคนนั้นเนี่ยแค่หัวดีนะคะ แต่แบบเนี้ยแย่จังเลยนะ
นั่นมัน
ข้าวกล่องของนากินะคะ เด็กคนนั้นลืมทิ้งเอาไว้อะ
ผมจะเอาไปส่งให้เองครับ
เอ๊ะแต่ว่า
นี่ก็เป็นหน้าที่พ่อบ้านนะครับ โห นี่มันโตเกียวยุคปัจจุบันแน่นะ แต่จะว่าไปมันใหญ่กว่าเขตซุกินามิซะอีกมั้ง นะ จะหาคุณหนูที่อยู่ในนี้ให้เจอคงหืดขึ้นคอ คงต้องลองดูสักตั้ง
รอเดี๋ยวก่อนสิ นายน่ะไม่ใช่นักเรียนของฮาคุโอนี่นะ แล้วเป็นใครล่ะฮะ เปิดเผยตัวจริงมาซะ
เอ๊ะอาจารย์ของที่นี่เหรอครับ คือว่าผมน่ะเป็นพ่อบ้านของคุณหนูเซนเซนอิงนากิที่เรียน
อย่าตอนหลอดซะให้ยากเลย
เยอะอ๋อ
นายน่ะจะเป็นคนของนากิจังได้ยังไงกัน ถึงเด็กคนนั้นจะไม่มีหน้าอก แต่ก็เป็นผู้หญิงนะ ผู้หญิงอะคำโกหกกับบัตรเครดิตมันก็มี limit นะ limit นะ
เปล่าครับไม่ใช่อย่างนั้นครับคือว่าผมเป็นพ่อบ้านของคุณหนูนะครับ
อย่ามาพูดจาขอไปทีแบบนั้นนะเฮ้ย
เยอะ เดือ คอสโมรุนแรงเหลือเกิน
พ่อบ้านหน้าตายาจกแบบนั้นมีที่ไหนอ่ะ ก็นะ ถึงอาจจะมีก็เถอะ แต่ฉันไม่เคยเห็นหรอก ฉันเป็นพวกไม่เชื่อจนกว่าจะได้เห็นซะด้วยสิ เข้าใจหรือยัง ไม่สิ เข้าใจซะ ฉันน่ะนะ มีหน้าที่ต้องปกป้องโรงเรียนจากคนน่าสงสัย นั่นก็เพราะว่าฉันจะยอมโดนหักเงินเดือนมากกว่านี้ไม่ได้แล้วไงล่ะ เพราะงั้นจงกลับไปแบบคนน่าสงสัยซะ
ผมไม่ยอมหรอกครับ
ฮะ
เพราะผมเองก็มีหน้าที่สำคัญที่ต้องเอาข้าวกล่องเนี่ยไปส่งให้คุณหนูเหมือนกันนะครับ
สรุปว่าต้องปะทะกันด้วยหน้าที่สินะ
นั่นสินะครับ
อย่างน้อยขอถามชื่อไว้ก่อนได้หรือเปล่า
อายาสกิฮายาเตะครับ แล้วคุณล่ะ
ฉันไม่ยอมบอกชื่อหรอก
เอ๊ะ
ก็เพราะมันเป็นข้อมูลส่วนตัวยังไงเล่าการปกป้องไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวรั่วไหลน่ะเป็นเรื่องปกติของคนยุคนี้นะ
โหดร้าย
<laughs> ติดกับแล้วล่ะนะฮายาสกิฮายาเตะการต่อสู้น่ะมันเริ่มไปตั้งนานแล้ว
ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อ่ะแต่โกงกันนี่ครับ
มีอะไรเหรอ
แหมก็คิดว่าคาสึระจังฟิตดีจังเลยนะเนี่ย
ถ้าหนุ่มอับโชคคนนั้นนะใครกันน่ะ
อ้าวเตรียมใจเอาไว้ฮายาสกิคุงอย่างนายน่ะผ่านฉันไปไม่ได้หรอกนะ
ฮะทำไม background กลายเป็นต่างมิติล่ะ
อ๋อ
หรือว่านี่จะเป็นหมัดเมาในตำนาน แต่รู้สึกเหมือนไม่ใช่ยังไงพี่กลแฮะ แต่ว่ายังไงก็ต้องผ่านคนคนนี้เข้าไปในโรงเรียน ในโรงเรียน ในโรงเรียน ฮะ อะไรกันน่ะก็ผ่านได้แล้วนี่ครับ
เฮ้ยแย่แล้วเฮ้ยสลับที่กันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ใช่ได้เหมือนกันนี่นะ
งั้นผมกำลังรีบนะครับ
ฮะ รอเดี๋ยวสิเมื่อกี้ไม่นับนะไม่นับสิเฮ้ย โอ้ย
ก็ถึงจะบอกให้รอแต่ก็ไม่มีใคร
ฮะ
บ้าจี้รอหรอกนะ
ฮะ อ๋อนี่พวกเธอ
เพื่อนๆที่กำลังรับชมอนิเมะเรื่องนี้ทุกท่าน เราอาจจะเพิ่งพบกัน ฉันคือนักเรียนของโรงเรียนนี้ฮานาบิชิมิกิ
เซงาวะอาซึมิจ้า
มินามิอารุโอะเจ้าค่ะโอ้ย ขอโทษทีอาซาคาเซริสะเนี่ย
อย่าโผล่มาแบบปุบปับและแนะนำตัวผ่านจอทีวีจะได้ไหม
เหรอ
แล้วอีกอย่างพวกเธอน่ะไม่เข้าเรียนหรือไงอ่ะ
ผ่านจออย่างนั้นเหรอ
อาจเสียมารยาทแต่เรื่องใหญ่แบบนั้นใครจะไปนั่งเรียนได้
ผ่านจอด้วยแล้ว ปี 90 อย่างนั้นเหรอ
จะให้เราช่วยไหมเอ่ยคาสึระจัง
เอ๊ะ ยุ่งแล้วสิดันหนีมาเพราะเคยตัวตอนโดนคนตามนี่ไล่กวดอะ
เธอนี่จริงๆเลยนะ
ตอนแรกนะเราไม่ใช่คนน่าสงสัยสักหน่อยอะเข้ามาตามปกติก็ดีแล้วแท้ๆตามปกตินะ ก็เพราะว่าเราตอนนี้นะเป็นพ่อบ้านของตระกูลเซนเซนอิงนี่นะ อ้าวนี่มันที่ไหนเนี่ย แต่ถึงยังไงก็เถอะหอนาฬิกานั่นสุดยอดเลยแฮะอุตส่าห์มาทั้งทีอยากจะลองขึ้นไปข้างบนดูสักครั้งจังเลยอ่ะ
ไม่ได้หรอกนะ
อ๋อ
ชั้นบนสุดของหอนาฬิกาเนี่ยไม่อนุญาตให้คนอื่นนอกจากกรรมการนักเรียนขึ้นไปหรอกนะ
ใครครับนะแล้วเสียงมาจากไหนอ่ะฮะ
<laughs> ทางนี้ไงทางนี้ ให้ตายสิ คุณพ่อบ้านของตระกูลซันเซนอิงเนี่ยมาทำอะไรอยู่แถวนี้ไม่ทราบ
เออแล้วคุณขึ้นไปทำอะไรบนนั้นนะครับ
สมเป็นพ่อบ้านของตระกูลซันเซนอิงหากเข้าประเด็นกันดื้อๆเลยนะ
งั้นเหรอที่ฮาคุโอเนี่ยการปีนต้นไม้กำลังบูมสินะ
นี่เธอเห็นว่าฉันกำลังเล่นสนุกอยู่หรือยังไงอะ
แต่มันอันตรายนะครับ
เรื่องแบบนั้นนะไม่ต้องบอกฉันก็รู้อย่าง นี่นะ ก็นั่นไง นั่นน่ะพอปีนแล้วลื่นยากกว่าที่คิดกิ่งไม้ก็ไม่ให้จับเลยปีนง่ายเลยเอาแต่มองข้างบนจนลืมมองข้างล่างนะสิ
ถ้าจะพูดง่ายๆก็เหมือนแมวที่ปีนขึ้นที่สูงได้แต่กลับลงไม่ได้หรือเปล่าครับ
อย่าพูดแบบนั้นนะฟังแล้วเหมือนฉันบ้าไม่ใช่หรือไงก็จริงอยู่ที่เขาว่าคนกับคนบ้าชอบขึ้นที่สูงแต่ว่าฉันไม่ได้บ้านะนายรู้หรือเปล่าวะ
ไม่มีใครว่าขนาดนั้นสักหน่อย
ช่างมันเถอะนะแต่ถ้าเป็นพ่อบ้านของซันเซนอิงความสามารถทางร่างกายคงดีพอใช่ไหม
ว้าว จะว่าไปคนคนเนี้ยทำไมรู้ว่าเราเป็นพ่อบ้านคนใหม่ของตระกูลซันเซนอิงล่ะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นก็
ฮะ
ฉันมีเรื่องอยากจะไหว้วานนายหน่อยนะ
ไหว้วานเหรอ
เพราะงั้น คือว่า เธอ ช่วยรับฉันหน่อยสิ
เอ๋
ฮึบ
เอ๋โอ้
ขอโทษนะเป็นไรไหม
ครับยังพอไหว
ไม่ไหวนะเนี่ยถ้านายไม่รับมันอันตรายนะ
ถ้าคิดว่ามันอันตรายก็อย่ากระโดดลงมาสิครับ
นี่ ขอโทษนะ แต่ไม่เห็นต้องตวาดกันเลยนี่ แล้วกลัวแทบแย่ก็เลยอยากรีบลงให้เร็วที่สุดยังไงล่ะ ฉันน่ะเป็นโรคกลัวความสูงนี่นะ
ก็ไม่เป็นไรหรอกครับแต่ว่าไม่ค่อยดีนะครับ เด็กผู้หญิงสวมกระโปรงนะ
เอ๊ะไม่เป็นไรนี่สวมกางเกงกีฬาไว้น่ะ
คิดอะไรอยู่ครับเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงน่ะรู้จักอายหน่อยสิครับ
แหไงทำท่าไร้เดียงสาแบบนั้นน่ะหรือว่าพ่อบ้านของตระกูลซันเซนอิงเนี่ยซื่อพอๆกับเด็กประถมแล้วค่ะเนี่ย
อย่าคนอื่นเล่นสิครับที่จริงต่อให้ไม่กระโดดลงมาก็จะขึ้นไปช่วยอยู่แล้วล่ะครับ
เฮ้ขอแค่บอกก็จะมาช่วยเหรอเนี่ย
อ๋อแต่จะว่าไปไม่ชอบที่สูงแท้ๆแล้วขึ้นไปทำไมล่ะครับ
เอ๊ะช่วยไม่ได้นี่นะ ก็เจ้าหนูนั่นน่ะร้องเพราะตกลงมาจากรังนะสิ
อ๋อ ยุคนี้ยังมีคนที่ปีนขึ้นไปจนลงมาไม่ได้เพราะแบบนี้อีกเหรอครับ
อะไรอีกเล่าจะหาว่าฉันบ้าอีกเหรอ
เปล่าครับแค่คิดว่าเป็นคนใจดีจังเลยนะ ขอโทษนะครับที่เสียมารยาทตั้งหลายเรื่องอะ
ถ้าเข้าใจก็ดีแล้วนี่
แต่ว่าลูกนกตัวนั้นคงปลอดภัยแล้วล่ะเฮ้
บ้าอะไรนะเจ้าอีกานั่นน่ะนี่ นี่
ไม่ได้นะครับถ้าขว้างไปเดี๋ยวก็โดนลูกนกหรอกครับ
ก็นั่นมัน พ่อแม่นกนี่นะ
โอ้ความรักอันงดงามของพ่อแม่จะปกป้องลูกสินะครับ
ทิ้งกันเลยเหรอเป็นพ่อเป็นแม่แล้วมาทิ้งลูกกันแบบนี้นะทำแบบนั้นไม่ได้รู้ไหมทำแบบนั้นไม่ได้นะ
อย่า คุณอีกาช่วยไปจากตรงนั้นได้หรือเปล่าครับ ไม่งั้นก้อนต่อไปคงต้องคว้างให้โดนซะแล้วล่ะ
เฮ้ย ว่าแต่นายเนี่ยมาบอกฉันว่าอย่าขว้างแล้วขว้างซะเองเนี่ยนะ
ผมว่าผม control ดีกว่านะครับ
เฮ้ยหมายความว่ายังไงแบบนี้ฉันก็เหมือนกับคุมไม่เป็นนะสิและอีกอย่างนายเนี่ย
ฮายาเตะครับ
เอ๊ะ
อายาสกิฮายาเตะครับแล้วคุณล่ะครับ
ฉันน่ะ ทำไมวัยรุ่นถึงได้หิวบ่อยจังเลยนะ
แล้วชื่อของสาวน้อยน่ารักคนนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไปไว้ว่ากันต่อครึ่งหลังก็แล้วกัน
โนริ
รินปะ
เฮ้ฮายาเตะเหรอ
ค่ะเขาน่าจะไปที่นั่นแล้วนะคะยังไม่เจอเหรอคะ
ก็โรงเรียนนี้มันวานะดีๆนี่เองเนี่ยนะ เฮ้ยแบบนี้เองสินะฮายาเตะอุตส่าห์ทำข้าวกล่องเปี่ยมรักเพื่อฉันเชียว เข้าใจแล้วสบายใจเถอะฉันจะรับความรักของฮายาเตะเอาไว้เองนะ
เดี๋ยวค่ะข้าวกล่องเปี่ยมรักที่ว่านั่นฉันเป็นคน เอ้ย ว่าแต่ฮายาเตะคุงมัวไปทำอะไรอยู่ที่ไหนกันนั่นเนี่ย
เอ๊ะคุณคาสึระฮินางิคุเหรอครับชื่อเพราะจังเลยนะครับ
<laughs> คิดอย่างนั้นเหรอเพื่อแทนคำขอบคุณจะพาเธอขึ้นไปบนนั้นดีมาก
เอ๊ะแต่ที่ขึ้นไปได้อะมีแต่กรรมการนักเรียนนี่ครับ
ไม่เป็นไรหรอกประธานกรรมการนักเรียนเนี่ยก็ฉันนี่แหละนะ
เอ๊ะ
ให้ตายสิจะว่าที่ไหนนะดันอุตริสร้างห้องกรรมการนักเรียนไว้ซะสูงขนาดนั้นน่ะ
แบบนี้นี่เองแต่คุณคาสึระน่ะไม่ชอบที่สูงสินะครับ แต่ผมไม่เป็นไรหรอกแค่ได้เห็นใกล้ๆแบบนี้ก็พอใจแล้วล่ะครับ
แต่เธอบอกว่าอยากจะลองขึ้นไปสักครั้งใช่ไหมล่ะถ้าได้ขึ้นไปก็น่าจะพอใจกว่านี้สิจริงมะ
แหมมันก็จริงนะครับ
ถ้างั้นก็อย่าเพิ่งทิ้งโอกาสนั้นไปก่อนสิ นี่เป็นการตอบแทนจากฉันเชียวนะ อายาสกิคุงถ้าไม่เอาแต่ใจตัวเองสักหน่อยนึงก็คว้าความสุขไม่ได้หรอกนะ แต่ยังไงก็เธอนี่มันบ้าชัดๆเลยไม่ใช่เหรอสร้างห้องกรรมการนักเรียนไว้ซะสูงเชียวทำไปเพื่ออะไรกันนะเนี่ย
แต่ก็รู้สึกว่าเธอคล้ายกับคุณหนูนากิอยู่นิดๆแฮะ
งั้นก็ไปกันเถอะเพราะเป็นประธานนักเรียนเนี่ยก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ขึ้นไปหรอกนะไม่ต้องสนใจก็ได้นี่
อ๋อครับ
เป็นผู้ชายน่ะตอบให้ชัดถ้อยชัดคำสิ
ครับ
แล้วเขาน่ะ เป็นคนน่าสงสัยแน่เหรออาจจะเป็นพ่อบ้านของทางซังเซนอิงจริงๆก็ได้นะ
ฮะทำเป็นพูดดี ดันเอาพลามาต่อที่โรงเรียนแบบนี้น่ะจะได้เรื่องเหรอแต่อาจารย์ไร้คู่
จะเบยเอาโถเอ้ยส่วนเขาเด้งหายไปไหนแล้วเนี่ย
ฟังให้ดีนะมันไม่เกี่ยวแล้วว่าหมอนั่นน่ะน่าสงสัยจริงหรือเปล่าแต่ว่าที่มีผู้บุกรุกเข้ามาในน่านฟ้าโรงเรียนฮาคุโอนั่นแหละคือความจริง
เอ้ย
ตราบใดที่ไม่เก็บหมอนั่นระดับความปลอดภัยของโรงเรียน
ลอกไปทั้งดุ้นเลยแฮะ
ประมาทไม่ได้เลยนะเป็นอาจารย์แท้ๆนี่
เราก็ตกฮวบนะสิ นั่นมันเรื่องใหญ่นะจริงไหมใช่ไหมล่ะ ที่สำคัญที่สุดน่ะฉันปล่อยให้คนน่าสงสัยเข้า
เอา
นี่
มาได้คงโดนหักเงินเดือนแง่ๆ
อะไรของเขาน่ะฮะ
นี่พวกเธอหันไปพูดให้ใครฟังน่ะ
เลย ถ้างั้นคุณเซงาวะดูในตึกเรียนคุณฮาราบิชิเช็คแถวๆโรงยิมคุณฮาซากาเสะก็ เอาเป็นว่าไปหาดูทั่วๆแล้วกัน ลากเจ้ายาสุไปด้วยล่ะ
ยาสุใครน่ะ
โรเจอร์นี่
เอาจริงเหรอนั่นน่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันก็ จะลองมองหาคนน่าสงสัยจากด้านบนหน่อยละ
โอ้เป็นวิวที่ยอดเลยนะครับ
เป็นไงวิเศษเลยใช่ไหมภาพที่ได้เห็นจากหอนาฬิกาเนี่ยงามที่สุด มันสวยงามซะจนลืมกระพริบตาซะด้วยซ้ำใช่ไหมล่ะ
ไปอยู่ซะลึกแบบนั้นก็ไม่เห็นนะสิครับ
ช่างฉันเถอะนะฉันดูด้วยตาแห่งใจเนี่ย
อ๋อ แต่ว่าจากตรงนี้เนี่ยเห็นโรงเรียนได้ทั่วเลยนะครับ
ใช่ไหมล่ะที่ห้องกรรมการนักเรียนอยู่ที่นี่ก็เพื่อที่จะเฝ้ามองนักเรียนได้ทั่วถึงยังไงล่ะ
คุณคาสึระเคยมองลงไปจากตรงนี้ด้วยเหรอครับ
ช่างฉันเถอะฉันไม่ได้ดูด้วยตาแต่ว่าฟังด้วยใจนะ
ฮะ แต่ว่าโรงเรียนเนี่ย น่าสนุกจังเลยนะครับ เอ๊ะแต่ตอนนี้อยู่ระหว่างคาบเรียนนี่ครับไม่เป็นไรเหรอ คุณคาสึระ
เฮ้ยหนวกหูชะมัดเลยช่วยไม่ได้นี่นาเพราะระหว่างที่ช่วยหนูน้ำตาลอยู่ก็เริ่มคาบเรียนแล้วนี่
ว่าแต่ว่า หนูน้ำตาลเนี่ย
ลูกนกที่ช่วยไว้เมื่อกี้ สีน้ำตาลก็เลยเรียกว่าหนูน้ำตาลไง
หวาเล่นง่ายชะมัด
อะไรอะไรอีกเล่า
เฮ้ย
ชื่อที่เข้าใจง่ายมันจำเป็นสำหรับอนิเมะนะ
ฮะ คือว่าผมน่ะต้องเอาข้าวกล่องไปให้คุณหนูแล้วล่ะครับ เพราะรู้แล้วด้วยว่าร้านอาหารอยู่ที่ไหน ขอบคุณมากนะครับเพราะคุณคัตสึระเนี่ยเลยได้เห็นภาพที่ผมจะไม่ลืมไปชั่วชีวิตแบบเนี้ย
ตายจริงพูดจาเหมือนกับว่าจะไม่มาที่นี่อีกแล้วอย่างนั้น
ก็แหมคงไม่ได้มาที่นี่แล้วจริงๆนี่ครับคุณคัตสึระ
เรียกฉันว่าฮินางิคุเธอ
เอ๋
พอพูดถึงคาสึระมีคนเด่นที่สกุลเดียวกับฉันอยู่นะทุกคนเลยเรียกชื่อฉันแทนเพราะงั้นก็เรียกฉันว่าฮินางิคุเถอะนะเข้าใจไหม อายาซากิฮานาเตะคุง
อ๋อ
เจอผู้บุกรุกแล้ว
อ๋อ นี่คุณ
พี่คะ
<laughs>
พี่งั้นเหรอครับ
พี่อยู่คิจินะ
เจ้าผู้บุกรุกแกน่ะดวงกุดซะแล้วล่ะถึงที่จริงจะยังไม่ดวงกุดซะทีเดียวก็เถอะ
เอ๋อ๋อครับนั่นสินะ
ก็เอาเป็นว่าเดสทรอยเลยละกัน
เดี๋ยวก่อนสิคนคนนี้ไม่ใช่คนน่าสง
หนวกหูน่ะฉันไม่สนใจเรื่องนั้นหรอกฉันก็อธิบายให้ผู้ชมทุกท่านฟังไปแล้วนี่ ตะบั้นอาธรรมพริบตาเตรียมใจซะ เฮ้ย ฮินะ
ให้ตายสิทำอะไรไม่เข้าเรื่องอีกแล้วนะเนี่ย
ฝีมือดีขึ้นนี่ฮินะแต่ว่าแค่นั้นน่ะหยุดความลุ่มหลงในแบบวัยรุ่นของพี่ไม่ได้หรอก แถมหยุดเงินเดือนที่โดนหักไม่ได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยพูดดีหนูเคยทะเลาะกับพี่แล้วแพ้ซะที่ไหนล่ะที่หนูจะแพ้ก็มีแค่อายุที่เพิ่มขึ้นแบบไร้ค่าของพี่ก็เท่านั้นเองนั่นแหละ
นะเฮ้ยถึงจะเป็นน้องสาวก็เถอะยกโทษให้ไม่ได้แล้วสิฮินะ
คือว่าทั้งสองคนครับ
แล้ว 20,000 เยนที่ยืมหนูไปเดือนก่อนเมื่อไหร่จะคืนล่ะฮะ
เฮ้ยขี้โกงดิเอายูกิจิเป็นตัวประกันแบบนี้น่ะ
ซะที่ไหนเล่า
ยูกิจิเป็นคนสำคัญนะ
คือว่าผมต้องเอาข้าวกล่องเนี่ยไปให้
แนะนำวิชาการน่ะขายได้ตั้ง 3,400,000
นี่ไม่
คุณหนูแล้ว
เล่มแน่
สนหรอกนะ
นะครับ
เฮ้ย เฮ้ย เสร็จละ
พี่คะ
ฮินะอยากได้นี่คืนไหมแต่จะกล้ามาถึงนี่ล่ะเธอที่เป็นโรคกลัวความสูงน่ะถ้าหากไม่อยากมาก็ส่งตัวผู้บุกรุกมาเดี๋ยวนี้เลยแล้วลืมหนี้20,000 เยนซะ
คุณฮินางิคุ
อย่าดูถูกหนูแบบนี้นะคะพี่ หนูคือประธานกรรมการนักเรียนแห่งโรงเรียนฮาคุโอคาสึระฮินางิคุ จะปฏิบัติกับแขกเหมือนผู้บุกรุกน่ะ หนูไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นเด็ดขาดเลย
สมก็เป็นน้องสาวพี่ถ้างั้นเจ้านี่น่ะ ฮะ ฮะ
ให้ตายสิมันอันตรายนะครับไปยืนอยู่บนนั้นน่ะ
พ่อบ้านของซันเซนอิงเนี่ยสุดยอดจริงๆแฮะ
ฮะในที่สุดก็ยอมเชื่อแล้วเหรอครับ
ก็นะ
ขอบคุณนะฮายาเตะคุงที่ช่วยพี่ฉันน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับหายเข้าใจผิดก็ดีแล้วล่ะแต่ผมอะต้องรีบเอาข้าวกล่องไปให้คุณหนูแล้วล่ะครับ เอ๊ะ
ขอโทษขว้างไปแบบไม่ทันคิดน่ะ
ทำไงดีอะผมโดนไล่ออกแน่เลย
เธอไม่ต้องห่วงหรอกนะเดี๋ยวฉันจะขอโทษนากิให้เองอะนะ
อาจารย์จะขอโทษด้วยนะ มัวทำอะไรอยู่อ่ะ
เออ
ฮะ คุณหนู
นากิ คือว่าเรื่องมันยาวนะ
ฉันก็พอนึกภาพออกนะอาจารย์คงแย่งข้าวกล่องนั้นไปแล้วขึ้นไปยืนบนราวกั้นจนโดนลมกรรโชกพัดใส่แต่ฮายาเตะก็ไปช่วยได้ทันเวลาก่อนจะร่วงลงไปแต่กลายเป็นว่าต้องสละข้าวกล่องแทนประมาณนั้นใช่ไหมล่ะ
เอ๋
สันนิษฐานได้สุดยอดเลยฮะนะถึงจะลงเอยแบบนั้นแต่ก็อุตส่าห์มาถึงนี่เพื่อฉันใช่ไหมล่ะขอบคุณนะฮายาเตะ
คุณหนูครับ
เอ้ย ฉันกำลังหิวอยู่พอดีเลยกลับคฤหาสน์กันเถอะฮายาเตะ
ไม่ได้นะครับคุณหนูถ้าไม่ไปเข้าเรียนช่วงบ่ายแล้วก็
เฮ้ยแต่ฉันหิวนี่นะ
จะเอามาส่งอีกรอบอย่างด่วนเลยนะครับ
ถ้าเป็นแบบนั้นฉันก็ไม่ได้โดดนะสิ
เรื่องเรียนน่ะสำคัญนะครับ
เมื่อกี้ยังร้องไห้อยู่แมบๆอ่ะ
ก็นี่นะเป็นหน้าที่ของพ่อบ้านนี่ครับที่จะให้คุณหนูตั้งใจเล่าเรียนน่ะ
อายาสกิฮายาเตะคุงเหรอ
เพื่อเป็นเลดี้ที่ดี
แต่ฉันน่ะ
การรุกล้ำสู่โรงเรียนฮาคุโอจึงจบลงเช่นนี้
ไงครับ
คราวหน้าจะพาบูกับคนคลั่งตลกครับ
คุณผู้บุกรุก
หากันแทบแย่แท้ๆก็นะเพราะอย่างนั้นเราถึงได้โดดกันอย่างสบายใจไง
แต่เพนเดลเป็นบ้าเลยอ่ะ ต้องขอบคุณผู้บุกรุกจริงๆเลยนะเนี่ย
もし僕の夢が君の心傷つけてたら、その想いはいつか僕がもらうよ。大切なものに震えながら駆けずり回って背負う痛みに日々は無意味に過ぎた。追いかけたままで追い越され続け、途方に暮れる風、君のどこに触れたらいいかも探した。守りたいよ君だけは強く欲望の轍から遠ざかって、いつか全て手に入れる、それが君と僕の夫婦。涙も全部預けるよ。
แม้วันนี้ก็อากาศดีแฮะ อุ่นๆแบบเนี้ย พอจบ Golden Week แล้วจะเป็นฤดูร้อนหรือเปล่านะ <laughs> คงไม่ใช่หรอกเนอะ
ก็แหงนะสิเจ้าซ่า เจ้าตลกฝีมือดีจนได้นะ นากิ
พ่อบ้านต่างหากเล่า
ตอนหน้าพ่อบ้านประจันบาน มุกกับความอ่อนโยนที่ไม่เข้าท่าจะพาความซวยมาเยือน
เพื่อนฉันเคยบอกว่าอย่าไปคุยกับคนแปลกหน้าแท้ๆแต่ก็คุยไปซะแล้วล่ะค่ะ แย่จัง
นี่แหละสุดยอดเลย